สวัสดีครับ เอฟ ซี ทุกท่านครับวันนี้กลับมาพบกันอีกเช่นเคยนะครับตรงกับวันที่ สิบห้า มิถุนายน สองพันห้าร้อยหกสิบห้า วันนี้ตรงกับวันพุธนะครับขอบคุณทุกการติดตามขอบคุณทุกกำลังแรงใจนะครับผมขอบคุณไปทางด้านของช่อง YouTube ด้วยนะครับ วันนี้บอนสีสวยๆนะครับห้ามกระพริบตาอีกแล้วนะครับช่วงนี้บอนค่อนข้างสวยงามนะครับเพราะว่าเข้าสู่หน้าฤดูฝนนี้นะครับ อ่ะวันนี้ก็เลยรีบต้องมาแบ่งปันกันราคา บอนช่วงนี้เริ่มจับต้องได้นะครับ ท่านใดที่ต้องการบอนตัวไหนก็สามารถทักทายเข้ามาได้ ศูนย์ แปด ห้า แปด แปด สอง สี่ เก้า แปด สอง ศูนย์ แปด ห้า แปด แปด สอง สี่ เก้า แปด สอง เริ่มต้นของความสวยงามครับวันนี้ในช่องหนุ่ม UB channel นะครับ นี่ก็คือเพชรพญามังกรครับแยกหน่อนะครับ เพชรพญามังกร แยกหน่อ ดูความสวยงามนะครับกระถางนี้ห้าร้อยเก้าสิบบาทครับห้าร้อยเก้าสิบบาท แล้วก็มีทางด้านของ
พระนคร
พระนครพระนคร <laughs> อึมมีแล้ว <laughs> เปิดหัวเลยอ่ะพระนครนะครับกระถางนี้ห้าร้อยบาทนะครับ เป็นไม้ที่มีหัวนะครับ ความสวยงามของเขานั่นก็คือพระนครนะครับ วันนี้มี หูช้างด่างเหลืองอยู่ สามสี่ กระถางด้วยกันมาดูกระถางเล็กก่อนสวยๆครับ ของแท้แน่นอนนะครับแยกหน่อมาแล้วสวยงามมากเลยนี่คือหูช้างด่างเหลือง กระถางนี้พิเศษนะครับอยู่ที่ หนึ่งพันหกร้อย บาทครับ ดูกระถางที่สองนะครับ ดูความสวยงาม โอ้ใบใหม่นี่มิ้นขึ้นมาเลยนะครับ สวยมากเลย กระถางนี้ก็ หนึ่งพันหกร้อย บาทเช่นเดียวกัน ส่วนกระถาง ต่อมานะครับกระถางนี้ สองพันสี่ร้อยห้าสิบ บาทครับ ท่านใดที่ต้องการที่จะไปเป็นแม่พันธุ์ ส่วนมิ้นๆแบบนี้นะครับโอ้ยเหลืองอร่ามแบบนี้นะครับหูช้างด่างเหลืองกระถางนี้ หนึ่งพันแปดร้อย บาทครับ หนึ่งพันแปดร้อย บาท แล้วก็มีบอนกระดาษด่างอีกหนึ่งกระถางนะครับแห่งความสวยงาม บอนกระดาษด่างเลี้ยงดูแลง่ายนะครับ กระถางนี้พิเศษนะครับที่ เจ็ดร้อยห้าสิบ บาทบอนกระดาษด่าง เคยซื้อขายกันเป็นหมื่นก็เปลี่ยนราคาลงก็มีเยอะแล้วก็แบ่งปันกันไป พิเศษเหนือกว่าสิ่งใดนะครับวันนี้มี หูช้างด่างขาวครับหูช้างด่างขาว ในกระถางนี้นะครับมีอยู่สองต้นด้วยกันนะครับมีอยู่สองต้น นี่คือหูช้างด่างขาว วันนี้จัดพิเศษนะครับไม่ต้องไปขายกันสี่ห้าหมื่นแล้วครับวันนี้ บล็อกกระถางนี้นะครับ หนึ่งหมื่นสองพันห้าร้อย บาทครับหูช้างด่างขาวกระถางนี้มีสองต้นนะครับมีสองต้นนะ โอเคนะครับนั่นก็คือนำมาฝากมาบอกกันแล้วมีหนุ่มชายชนครับหนุ่มชายชนชายชน ดูกระถางนี้นะครับเจ็ดร้อยห้าสิบบาทกระถางที่หนึ่ง กระถางที่สองแปดร้อยบาทครับกระถางที่สองแปดร้อยบาท และกระถางที่สามครับ แปดร้อยบาทเช่นเดียวกันชายชนมีอยู่สามกระถางวันนี้ อ่ะนำมาฝากกัน มาทางด้านของพรหมพิมานครับแห่งความสวยงามพรหมพิมาน จัดราคาเบาๆวันนี้
รัศมีเงินไหม
โอ้ยรัศมีเงิน <laughs> รัศมีเงิน อ่ะแบ่งปันกันไปกระถางนี้นะครับ หนึ่งพันหนึ่งร้อย บาทครับรัศมีเงิน แล้วก็มีอัปสรสวรรค์ครับหน้าเทียบๆแดงๆแบบนี้นะครับ หนึ่งพันหนึ่งร้อย บาทครับ วันนี้มี พระพันวษา นะ พระพันวษานะครับตัวนี้เป็นไม้มีหัวนะครับพระพันวษา วันนี้วันนี้แบ่งปันกันไปนะครับที่สี่ร้อยห้าสิบบาทนะ วันนี้มีทศกัณฐ์อีกหนึ่งต้นแยกหน่อมานะครับทศกัณฐ์นะครับ กระถางนี้พิเศษนะครับ หนึ่งพันกับห้าสิบบาท วันนี้มีอสงไขยอยู่สองกระถางด้วยกันดูกระถางที่หนึ่งนะครับ มีหูนะอสงไขยนี่อสงไขยก็มีหูด้วยนะ นะครับ ใบนี้สวยมากเลยครับ นี่คืออสงไขยครับ กระถางนี้พิเศษนะครับ หนึ่งพันสี่ร้อยห้าสิบบาท มีสองกระถางนะครับอีกหนึ่งกระถางครับกระถางที่สองครับ อ่ะจัดไปราคาเดียวกันนะครับ หนึ่งพันสี่ร้อยห้าสิบบาทเช่นเดียวกันวันนี้อสงไขยมีสองกระถาง จัดให้ราคาพิเศษไป แล้วก็มีเศรษฐีสุพรรณหน้าชมพูแบบนี้ ดูความสวยงามของเศรษฐีสุพรรณ พิเศษวันนี้นะครับห้าร้อยห้าสิบบาทครับเศรษฐีสุพรรณ และก็มีศิลาหุ้มทองครับ
องค์หญิงทอฝัน
องค์หญิงทอฝันครับ <laughs> สามจึกไปแล้วครับ <laughs> องค์หญิงทอฝัน โอ้ตั้งแต่กัญชาปลดล็อก
ยังไม่ได้เอามาปลูกเลย
เอาขำเลยเอาเม็ดมาเพาะเฉยนะครับจำเป็นละ องค์หญิงทอฝันครับ เอาพิเศษไปนะครับพันสองร้อยบาท โอ้ขอบคุณกัญชาปลดล็อก
ตีกันกับใบกระท่อมเลย
<laughs> อยู่กับใบกระท่อมด้วยอ่ะ มี พันดาวครับพันดาว พันดาวนี่คือ เขาดาวออกมาแบบนี้ต้องยอมรับความสวยงามกันเลยนะฮะ พันดาวนะครับ จัดไปที่หกร้อยเก้าสิบบาทก็พันดาว มีอัปสรสวรรค์นะครับ ดูแดงแดงเนี่ยผมดูแลมาได้ สองเดือนแล้วนะครับ แดงมากนะครับอัปสรสวรรค์นะครับกระถางนี้ พิเศษไปนะครับ หนึ่งพันกับห้าสิบบาท อัปสรสวรรค์มีดารานพรัตน์ครับ ดูความสวยงามของดารานพรัตน์ วันนี้จัดพิเศษไปนะครับที่ หนึ่งพันหกร้อยห้าสิบบาท ดารานพรัตน์ นะ แล้วก็มีทางด้านของนารีบุรพาครับ นารีบูรพานะครับแยกหน่อนะครับ จัดพิเศษไปนะครับวันนี้ที่แปดร้อยบาทนารีบูรพา มีหนุมานออกศึกด้วย ดูครับออกศึกจริงๆครับเอากระถางนี้พิเศษให้นะครับวันนี้สามร้อยห้าสิบบาท หนุมานออกศึก แล้วก็มีทางด้านของ สีเทพลักษ์ครับสีเทพลักษ์ จัดพิเศษไปนะครับสี่ร้อยห้าสิบบาทสีเทพาลักษ์แยกหน่อนะครับ แล้วก็มีทางด้านของ บัวสวรรค์ครับบัวสวรรค์ ถูกป้ายมาสวยงามครับบัวสวรรค์ จัดไปที่เก้าร้อยห้าสิบบาทครับบัวสวรรค์ วิรัญญาวิรัญญาไม้กาบแยกหน่อนะครับไม้กาบนะครับเป็นบอนกาบนะครับ วิรัญญานะครับสวยงามมากเลย เอาจัดไปนะครับวันนี้ หนึ่งพันกับเก้าสิบบาทวิรัญญา ที่ถามหากันเข้ามานะครับ <laughs> ไปลื้อที่สวนเจอจนได้นะครับตัวนี้แยกหน่อมานะครับ นั่นก็คือสมใจปองสมใจปอง ตอนนี้พิเศษนะครับสมใจปองกระถางนี้พิเศษเลยวันนี้ หนึ่งพันสองร้อย บาทครับ หนึ่งพันสองร้อย บาท นะ แล้วก็มีทางด้านของ รัตนสินครับรัตนสิน เก้าร้อยเก้าสิบบาทรัตนสิน ดูความสวยงามของรัตนสิน นะ แล้วก็มีอีกหนึ่งต้นนะครับที่เป็นไม้แล เจ้ากรุง
เวียงไตร
เวียงไตร เจ้ากรุงเวียงไตรนะครับ ดูความสวยงามของเจ้ากรุงเวียงไตร หนึ่งหมื่นสองพันห้าร้อย บาทเจ้ากรุงเวียงไตร นะ แล้วก็มีด้านหน้าด้วย ด้านหน้านี่เป็นเจ้าสัวนะครับ เจ้าสัวแยกหน่อนะครับโอ้โหดูสวยงามมากเลย กำลัง แป๊ดขึ้นมาเลยนะครับ กระถางนี้พิเศษนะครับ หนึ่งพันสี่ร้อยห้าสิบ บาท เจ้าสัว แล้วก็มีลูกไม้อาจารย์นัทนะครับดูลูกไม้ยังไม่มีชื่อนะครับ ใช้คำว่าเป็นลูกไม้นะครับ ดูความสวยงาม กระถางนี้พิเศษนะครับที่แปดร้อยห้าสิบบาท แล้วก็มี รักเอ่ยครับรักเอ่ย เมื่อสองเดือนที่แล้วนี่ก็จะมีอยู่ประมาณสัก ร่วม สองหมื่น บาทนะกระถางแบบนี้ วันนี้จัดพิเศษนะครับรักเอ่ยนะครับ หกพันเก้าร้อย บาท รักเอ่ย แล้วก็มีทางด้านของ มหาชัยแยกหน่อครับมหาชัยมหาชัย หนึ่งพันสองร้อย บาทครับมหาชัย ดูความสวยงามแล้วก็มีขุมทอง แห่งความสวยงามพิเศษวันนี้นะครับขุมทองสี่ใบแล้วนะครับ จัดไปที่เก้าร้อยบาทขุมทอง อ๋อมี เพชรเจ็ดสีด้วยนะครับแยกหน่อมา เพชรเจ็ดสี เอาจัดให้พิเศษนะครับหนึ่งพันกับเก้าสิบบาทครับเพชรเจ็ดสี แล้วก็มีอะไรนะ
ท้าวหิรัญพนา
ท้าวหิรันพนาศูนย์ท้าวหิรันพนาศูนย์ครับ กระถางนี้พิเศษนะครับแปดร้อยห้าสิบบาทท้าวหิรันพนาศูนย์ หนุมานประสานกายที่ เอฟ ซี ถามกันเข้ามาครับ สวยงามมากเลยหนุมานประสานกายนะครับ กระถางนี้พิเศษนะครับอยู่ที่ ห้าพันเก้าร้อย บาทครับหนุมานประสานกาย แล้วก็มีสองฝั่งโขงด้วยโอ้โหสวยงามมากเลยสองฝั่งโขง พิเศษนะครับสองฝั่งโขงวันนี้นะครับ หนึ่งพันกับเก้าสิบ บาท มีหงแดงหงแดงแม่พันธุ์นะครับ หงแดงแม่พันธุ์นะครับ มีต้นเล็กติดมาแล้วครับผม หงแดงหงแดงนะครับไซส์แม่พันธุ์แล้วนะครับ เอาแปดร้อยห้าสิบบาทครับหนึ่งกระถางได้ไปสองต้นเลย แต่เหนือกว่าสิ่งใดที่ตามมานั่นก็คือ นี่จริงแล้วผ่ามาจากณเมืองนนท์นะครับณเมืองนนท์นะ ดูนะครับณเมืองนนท์นะครับ แต่เขาก็มีเซอร์ไพรส์ในแต่ละต้นด้วยในกระถางนี้จะมีทั้งหมดอยู่ สามต้นเล็กแล้วก็ต้นแม่อีกหนึ่งต้นนะครับ หัวจะใหญ่น่าดูนะครับยังไม่ได้เปลี่ยนกระถางนะครับ ยกไปทั้งหมดเลยนะครับวันนี้ หนึ่งพันสองร้อย บาทครับดูใบเล็กนะครับออกชมพูมาเลย อืมจะเป็นณเมืองนนท์ไปแล้วนะครับอ้าวยกไปทั้งกระถางแบบนี้เลย ใครได้ไปก็คุ้มครับได้ต้นเล็กไปด้วย นี่เป็นเทพอักษรานะครับเพิ่งออกจากตู้มานะครับเทพอักษรา ดูความสวยงาม วัดกาบสวยงามมากนะครับเทพอักษรานะครับ กระถางนี้ หนึ่งพันสองร้อยเก้าสิบ บาทครับเทพอักษรา แล้วก็มีทางด้านของ
ศิลา
ศิลาหุ้มทองนี่เป็นศิลาหุ้มทองจริงนะครับ ดูสวยงามมากเลย พิเศษนะครับกระถางนี้นะครับวันนี้ หนึ่งพันสองร้อยห้าสิบ บาทครับ ศิลาหุ้มทอง แล้วก็มีสีกาญจนาภิเษกครับแยกหน่อนะครับ อ่ะถ้าไปซื้อที่อื่นก็ยังแพงอยู่นะครับวันนี้ก็จัดพิเศษให้นะครับสีกาญจนาภิเษกกระถางนี้ หนึ่งพันสองร้อยเก้าสิบ บาทครับสีกาญจนาภิเษก แล้วก็มีบางใหญ่ครับบางใหญ่ บางใหญ่สวยงามนะครับ ถางนี้จัดพิเศษไปนะครับที่แปดร้อยห้าสิบ บาทบางใหญ่ โอ้มี ไหลมาอยู่ตรงนี้ด้วย นะครับนี่คือ
ช้างเหลือง
<laughs> ช้างเหลืองนะครับหูช้างด่างเหลืองนะครับ หูช้างด่างเหลือง สวยงามมากเลยเอาต้นนี้พิเศษไปที่เก้าร้อยบาทนะ หูช้างด่างเหลือง สวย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 มากสวยมาก นะแล้วก็มีเอกชัยด้วยครับเอกชัย
เอกราช
เอกราช ขอบคุณตัญชาปลดล็อก เอกราชครับ <laughs> เอกราชพิเศษนะครับวันนี้ อ่ะหกร้อยห้าสิบบาทครับเอกราช แล้วก็มีหลวงราชเสน่หาใช่ไหมครับ
ครับ
หลวงราชเสน่หาแยกหน่อนะครับโอ้โหนะครับนี่คุ้มเกินคุ้มเลยนะครับ กระถางนี้พิเศษนะครับหลวงราชเสน่หากระถางนี้ หกร้อยบาท แล้วก็มีทางด้านของ ความสวยงามกระถางนี้ครับ
พรหมฤาษี
นั่นก็คือพรหมฤาษีครับ พรหมฤาษีนะครับผมแห่งความสวยงาม กระถางนี้แปดร้อยบาทครับ ศูนย์ แปด ห้า แปด แปด สอง สี่ เก้า แปด สอง ศูนย์ แปด ห้า แปด แปด สอง สี่ เก้า แปด สอง วันนี้อารมณ์ดีมากเลยนะครับขอบคุณการติดตามขอบคุณทุกกำลังแรงใจรีบโทรเข้ามานะครับชื่นชอบต้นไหนนะครับและก็ท่านใดที่ต้องการหูช้างด่างขาวต้นเล็กๆนะครับต้องมีอยู่แต่วันนี้ไม่ได้ขึ้นโชว์นะครับให้ทุกท่านโชคดีมั่งคั่งร่ำรวยเป็นมหาเศรษฐีโชคดีตลอดกาลสวัสดีครับ